คำเตือน รายการต่อไปนี้เป็นรายการข่าวความเคลื่อนไหวในการลงทุน cryptocurrency การลงทุนใน cryptocurrency มีความเสี่ยงสูง และอาจทำให้เงินลงทุนของคุณลดลงเหลือศูนย์ได้ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน โปรดตรวจสอบกระดานแลกเปลี่ยน crypto ของคุณ ว่าได้รับการรองรับจากกลตของประเทศของคุณหรือไม่ หรือถ้าหากคุณเลือกเทรดกับ Global Exchange เพราะมีสินทรัพย์ดิจิตอลที่หลากหลาย คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเงินทุนสำรองได้ที่ coinmarketcap.com ตัวอย่างเช่นทาง coinEx Global Exchange ที่มีข้อมูลทุนสำรองของตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่อันดับที่ 5.4 คะแนน และมีสภาพคล่องเฉลี่ยอยู่ที่ 570 และด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 720 สินทรัพย์ทำให้ coinEx นั้นกลายเป็น Exchange Global
หลังจากที่ Binance กระดานแลกเปลี่ยน crypto ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เผาผลาญโทเค็น LUNC จำนวนกว่า 1.04 พันล้าน ชุดที่ 10 ของกลไกการ burn LUNC ทั้งหมดที่ถูก burn โดยกระดานแลกเปลี่ยน crypto ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการ burn รายเดือน ซึ่งสูงถึงเกือบ 33 พันล้านผู้ค้าตอบสนองต่อการเผาไหม้โดยทาง Binance และราคาของ LUNC ได้พุ่งขึ้นมาเล็กน้อย โดยทาง Binance ได้ส่งโทเค็น Terra Classic LUNC จำนวนกว่า 1.04 พันล้านรายการไปยังที่อยู่ในการเผาไหม้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นที่จะลดปริมาณการหมุนเวียนของ LUNC ตามธุรกรรมการเผาไหม้ นอกจากนี้ยังรวมถึงค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม 5.22 ล้านโทเค็น LUNC โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุดที่ 10 ของกลไกการ burn LUNC คือช่วงวันที่ 30 เมษายนถึง 30 พฤษภาปี 2023 ด้วยการ burn ครั้งล่าสุดของ Binance ได้เผาผลาญโทเค็น Terra Classic รวมแล้วเกือบ 33 พันล้านโทเค็นจากค่าธรรมเนียมการซื้อขายในคู่ซื้อขาย spot LUNC และ Margin ในเดือนพฤษภาคม Binance ได้ทำการเผาผลาญโทเค็น LUNC ไปเกือบ 1.27 พันล้านเหรียญ การเผาไหม้ของ LUNC โดย Binance ลดลงอย่างมากหลังจากการแลกเปลี่ยนค่าธรรมเนียมลดลง การซื้อขาย spot และ Margin ของ LUNC จาก 100% เป็น 50% และแม้ว่าอัตราการเผาไหม้ของ Binance จะต่ำแต่อัตราการเผาไหม้ LUNC ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนพฤษภาคมเนื่องจากโปรโตคอล DeFi DFLUNC การเผาผลาญมากกว่า 2.5 พันล้าน LUNC ณ ขณะนี้โครงการกำลังเขียน LUNC สำหรับโทเค็นเครือข่ายทดสอบ AI ของ Edward Kim Block Entropy โดยมี 250 ล้าน LUNC เพื่อเผาโทเค็นเครือข่ายทดสอบ ในขณะเดียวกันชุมชน Terra Classic LUNC ยังคงจับตามองไปที่การอัปเกรด Parity ของ V2.1.0 ในวันที่ 14 มิถุนายนที่กำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่ใหญ่ที่สุดจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจะทำให้ Terra Classic มีความเท่าเทียมกับบล็อกเชนอื่นๆของ Terra 2.0 และ Cosmos หลังจากการอัปเกรด Parity นักพัฒนา Edward Kim และกลุ่ม L1TF จะทำการเพื่อบูรณาการแอป AI Block Entropy เข้ากันกับบล็อกเชนของ Terra Classic การพัฒนาอื่นๆ ได้แก่การแลกเปลี่ยนภาษีการเผาไหม้ค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ 5%สำหรับผู้ตรวจสอบความถูกต้อง และการทำงานร่วมกันกับทีมงาน Repeg USTC เพื่อตั้งค่าสภาพแวดล้อมการทดสอบของ USTC เท่ากับ 1 US ดอลลาร์และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx ล่าสุดมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 8483 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.27% เรายังคงมองว่าแนวรับหรือแนวเก็บออมที่สำคัญสำหรับเหรียญ LUNC หากราคายังคงร่วงลงมาอยู่ที่โซน 2961 ถึง 8359 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญ LUNC ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ